สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในหน่วยวันลอยกระทงนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ในเพลงลอยกระทงสามน้ำค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้เด็กๆได้แข็งแรงนะคะ และให้เด็กๆได้มีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนหลงมาลอยกระทงลงในสายทาน คืนวันพระจันทร์เต็มดวงแต่พุ่มพวงนั้นงามกว่าจันทร์มาชวนเจ้าไปลอยด้วยกันสนุกสุขสันต์วันลอยกระทง น้ำนองเจิงสองตลิ่งพี่พูดจริงๆไม่กลิ้งกลอกหลอกใคร รักพี่นี้ให้ทั้งใจทั้งเอ่อทั้งไหลมันน้ำเนื้อไหลบ่า
น้องกลัวน้ำที่เอ่อล้น มันมากจนท่วมท้นขึ้นมา กระทงทองล่องเลยทาราไกลขึ้นมาถึงป่าถึงเมือง
น้ำแรงของพี่เร็วรี พี่พูดอย่างนี้ไม่มีจะข่มใคร รักพี่นี้แรงดังใจทั้งล่องทั้งไหลว่องไวไม่เชื่องช้า
น้องราน้ำที่เชี่ยวไหล มันมากไปจนเกิดคลื่นตามมา กระทงแกว่งด้วยแรงทาราไปไม่กี่ว่าก็คงล่มลง
น้ำคลองของพี่สินิ่ง ไม่ไหวติ่งไม่ล้นไม่รีไหล กระทงเจ้าถ้าเอาวางไป ไม่เคลื่อนไปไหนไม่มีแม้คลื่นมา
น้องมองน้ำที่ไม่ไหล มันนิ่งไปกี่ปีแล้วพี่จ๋า กระทงนิ่งสวยจริงในทาราแต่กลิ่นโชยมาเพราะน้ำเน่าใช่ไหม
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลงมาลอยกระทงลงในสายทาน คืนวันพระจันทร์เต็มดวงแต่พุ่มพวงนั้นงามกว่าจันทร์มาชวนเจ้าไปลอยด้วยกันสนุกสุขสันต์วันลอยกระทง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆก็จบไปแล้วเนาะครูจูนกับการเต้นประกอบเพลงลอยกระทงสามน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ ถ้าเด็กๆมีโอกาสไปลอยกระทงก็อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งต้องช่วยรักษาแม่น้ำลำคลองด้วยนะคะ เพื่ออยู่กับเด็กๆไปนานๆเลย
ถ้างั้นเดี๋ยว Krupop กับครูจูนขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะไปค่ะ